สวัสดีครับ เราจะเดินทางท่องเที่ยวกันระยะไกลนะครับ ตอนนี้เราฉีดวัคซีนเข็มที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปลอดภัยในการเดินทางแล้ว เราสามารถไปเที่ยวไกลๆได้แล้ว
ป้องกันด้วย
นะครับ
แต่ต้องป้องกันด้วย
อะไรนะ
แต่ต้องป้องกันด้วย
แต่ต้องป้องกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป้าหมายคือสกลนครนะครับ แต่ว่าเราจะจอดแวะพักกันเป็นจุดๆนะครับ ผมคิดว่าอาจจะพักที่เขาใหญ่ก่อน พักรถที่เขาใหญ่แล้วเดินทางต่อไปที่ เดินทางเขาใหญ่แล้วไปนครราชสีมาอาจจะไปกินข้าวเย็นกันถ้าทันนะครับ กินข้าวเย็นที่นครราชสีมา แล้วจะถึงขอนแก่นในอีกสี่ชั่วโมงก็ประมาณสี่ทุ่มน่าจะถึงขอนแก่น สกลนครก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนบวกๆนิดนึงนะครับ เหนื่อยที่ไหนเราก็นอนที่นั่นนะครับ ตอนนี้เราพามาชมอยู่บนถนนสุรวงศ์ครับ เป็นถนนที่เก่าแก่โบราณมากนะครับ ก็จะมีสามถนนเส้นหลักๆ การค้าขายก็คือสาทร สีลม แล้วก็สุรวงศ์ สุรวงศ์จะเป็นถนนที่บ้านพักของเจ้านายขุนบุญนายเก่าสมัยรห้านะครับ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้คืออดีตธนาคารแห่งประเทศไทยแม้ อดีตธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นตึก อาคเนย์ประกันภัยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทุบอยู่ วันหลังเราจะเอารูปครุฑของ อาคารแห่ง ธนาคารแห่งชาตินะครับ แห่งแรกของเมืองไทยนะครับ สวยงามมากครุฑองค์ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวหลังผมจะมาให้ชมดูแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นทางด่วนที่ บ่อนไก่เขาเรียกบ่อนไก่นะครับ แล้วก็เราจะไป ลงทางด่วนที่วิภาวดีรังสิตแล้วก็ขับตรงยาว ไปถึงผ่านอยุธยา ผ่านสระบุรี แล้วก็ผ่านมวกเหล็กนะครับ เราจะจอดวักแถวมวกเหล็ก ช่วงมวกเหล็กแล้วก็เขาใหญ่ครับ เราจะจอดไว้พักสักทานข้าวสักพักหนึ่งก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็กด time lapse ไปเรื่อยๆนะ ไม่มี speaking ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดู ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างชาติ คนไทยที่อยู่เมืองนอกแล้วคิดถึงเมืองไทยก็มาดูเข้ามาชมได้นะครับ อย่าลืมป้องกันอุปกรณ์แมสด้วยนะครับ เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดต่างอะไร ก็แอลกอฮอล์เรามีพกติดรถครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นะครับ ส่วนต่อไปก็ จะเป็นป้ายหน้าจะเป็นทางด่วนนะครับ ทางขึ้นทางด่วน ช่วงนี้ทางด่วนเมืองไทยก็ยังเหมือนเดิม ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต่อที่ทางด่วนเอ่อมอเตอร์เวย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่มอเตอร์เวย์ทางด่วน ยกระดับนะครับ เราจะไปลงถึงที่บางปะอินเลยนะครับ แล้วก็ ขับตรงยาวอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผ่านผมให้ดูแถวนี้นิดนึงแล้วกัน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปนะครับ ช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานี่ก็หน้ามือเป็นหลังมือนะครับ เปลี่ยนไปตึกใหญ่ๆขึ้นมาสวยงามไปหมดเลยสำหรับคน ที่ไม่ได้คิดถึงเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ จุฬาลงกรณ์ อยู่ขวาซ้ายมือนะครับ ถัดไปก็คือสภากาชาดครับ ถือว่าเป็นตรงนี้เป็นสภาแยกสภากาชาดและอังรีดูนังนะครับ ตอนนี้เป็นจุฬาลงกรณ์ละ เนี่ยคือ เราอยู่บนถนนพระรามสี่นะครับ ถัดไปจากจุฬาก็คือสวนลุมพินี ซึ่งตอนนี้กำลังปิดอยู่ห้ามเข้าโควิดนะครับ เราก็จะขับตรงผ่านไปนิดนึงเดี๋ยวดูมีไฟแดงไหมเดี๋ยวผมจะออกแดดให้ละกันนะจะได้เห็นชัดเจน อ่าดูซิรถใหญ่บังหรือเปล่าบังเรียบร้อยครับ ตอนนี้แยกเขาเรียกว่าแยกศาลาแดงนะครับ เป็นจุดตัดระหว่างถนนพระรามสี่กับ ถนนราชดำรินะครับ คือราชดำริเนี่ยมันจะไปถึงมันจะไปตัดนู่นเลยที่ World Trade Center ครับ ตรงนี้อยู่ที่ ตรงนี้อยู่แยกสวนลุมครับ เราก็ ข้างหน้าเห็นสวนลุมไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยผมจะมองที่สวนลุมเนี่ยตรงนี้คือสะพานสร้างใหม่นะข้ามมาสมัยก่อนไม่มีนะ คนมาหาพยาบาลก็ต้องเดินลงข้างล่างไม่มีสะพานแบบนี้นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเข้าไปในตึกอาคารนี่เขาเรียกอาคารพปลแล้วมีสกด้านหลังอาคารใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้ดุสิตโรงแรมดุสิตธานีหายไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จะกลายเป็นเซ็นทรัลดุสิตนะครับ เป็นแหล่ง shopping mall ที่ใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับนั่นนะครับ อดีต ห้าสิบ ปีเป็นตึกที่สูงที่สุดแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็ดูข้างหน้านะครับ ตอนนี้เกรียนหมดแล้วครับ เตรียมตั้งเตรียมวางรากฐานละ หลังจากตรงนี้ไปเราก็จะไปผ่านเขาเรียกว่า อดีต โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับเขาเรียกว่ารั้วแดงครับ โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยโอเคโทษทีครับ ขอโทษครับเขาเรียกโรงเรียนเตรียมทหารรั้วแดง โรงเรียนเตรียมทหารรั้วแดงสมัยก่อนเด็กนักเรียนเตรียมทหารก่อนจะแยกเหล่าต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งย้อนไปเมื่ออดีตเมื่อผมสักสามสิบปีแล้วอ่ะ เราจะมีเห็นเด็กนักเรียนเตรียมทหารตื่นตีห้าเนี่ยมาวิ่งสวนลุมกันเต็มไปหมดครับ วิ่งรอบๆรอบๆนะครับ นี่คือสวนลุมพินีนี่คือรหกนะครับ อ่า เผื่อท่านไหนคิดถึงเมืองไทยนี่นะครับ แล้วก็ ข้างหน้าตอนนี้อาคารเตรียมทหารย้ายไปหมดแล้วนะครับ แล้วย้ายไปที่ องครักษ์นะครับจปรครับ ส่วนตอนนี้สถานทูตญี่ปุ่นย้ายจาก อโศกดินแดงย้ายมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นสำนักงานใหญ่เดี๋ยวผมจะเห็นธงญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูมีธงญี่ปุ่นนะครับ อาคารอื้อจือเหลียงยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็ตึกของอาคารอับดุลลาฮิมนี่ ท่านบริจาคให้เป็นสภากาชาดไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นของสภากาชาดไทยนะ ท่านอับดุลลาฮิมนะครับ บริจาคพื้นที่พร้อมบ้านพักด้วยนะ เป็นแปลงใหญ่มากแล้วก็ตึกใหญ่มากเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราตรงนี้เราจะเห็นเขาเรียกสะพานไทยเบลเยียม เมื่อกี้เราอยู่ลอดใต้สะพานไทยญี่ปุ่น อ่า ตรงนี้ครับรั้วแดงเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็น เอ่อ กลายเป็นวันครับ เดอะวันครับ แบงคอกเขาเรียกเดอะวันปะเดอะวัน เนี่ยครับรั้วเอาไม่เห็นแล้วต้นไม้บัง ถ้าฝั่งนั้นนู้นจะเห็นธงชาติญี่ปุ่นอยู่ คือฐานทูตญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้คือลุมพินีนี่วันแบงคอกครับ วันแบงคอกเป็น ที่ใหญ่ที่สุดของ เมืองไทยเลยครับ เป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยนะครับ
แต่ในล็อบบี้กี้ไม่มีแต่แต่
บริหารงานสร้างโดย ที ซี ซี Asset นะครับ ก็ของท่าน ตอนนี้เขาเรียกอยู่บ่อนไก่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรยังเหมือนกับเดิมเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วยังเหมือนเดิมครับ ตึกนี้ฝั่งตรงข้ามก็ ขวามือ เอ๊ นี่ครับแต่ก่อนเป็นแปลงใหญ่ตอนนี้คือเตรียมสร้างตึกใหญ่แล้วนะแต่ก่อนตรงนี้เป็นที่ว่างโล่งมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วผมจำได้อยู่นะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าบ่อนไก่ละ ผมจะขึ้น ทางด่วนบ่อนไก่ไปลงที่ดินแดงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะแลบแล้วนะครับ เพราะว่าเดินทางระยะไกลเราจะไปพักกันเบรก ผมคิดว่าจะเบรกกันที่ปตท.ตรง สำนักงานปตท.หาดใหญ่ครับ ไม่ใช่สำนักงานใหญ่นะ ที่นู่นเลย อยุธยาครับ เป็นปั๊มที่สวยที่สุด ผมคิดว่าสวยที่สุดแล้วก็ใหญ่สะอาดมากเลย สำหรับปตท.นะครับ ผมก็ทางด่วนนี่เหมือนเดิม ห้าสิบ บาทเท่าเดิมนะครับ ผมก็จะหลับแล้วนะครับ